จังเป็นขวดเป็นแก้ว
แม่ขอยายเจินแม่นี่ขอพูดเว้าเลี้ยงเงี้ยงล้างนมล้างนมเว้าเลี้ยงหยังนี่
อัน เว้าพื้นว่าตลกชุดต่อไปอันนี้ว่างพ่วงไว้
โอ้
มาคงไว้
เว้าผู้เดียวดอกว่า
ถ้าบอกพูดเดี๋ยว
เออเออเออ
คือตรงเขาข่อยเลย
เออเว้าผู้เดียวดอก
ไม่หยังคิดว่าไหน
คือว่ายายจื้อเนี่ยใส่ชุดพยาบาลข่อยมา
อืม
มาตาใดมาไอดอนเล่านะ
เออ
บ้านนี่ เล่าว่าที่มีนอกเหรียญให้ไปปัวอหย่างเลยว่าไปปัวลิง
โอ้โอ้โห
โอ้ยจะว่าลิงป่วย
คือไปว่าโค้งของมันเป็นซี่
เออ
คือไม่ใช่แหลมนี่
โอ้ตลกชุดใหม่เห็นมานี่
ขึ้นมาเด้
คิดว่า
ชุดต่อไป
อันนี้เบาเลี้ยงมาอยู่สาวน้อย
อย่าเฝ้าขึ้น นี่มันหัวกันเล่นได้เรื่องนี้มันหัวกันเล่นได้สองสามมืออย่าเฝ้าเปลี่ยนมัน
เออเออเออ
คือ
เออบาดนี้หลังจากนั้น เอาคนป่วยเนี่ยออกไป
คนไหน
นี่นะลิ้นป่วยนี่นะ
<laughs>
ถ้าเราออกไปเมื่อล่ะมี
เราอยู่ไสเดี๋ยวนี้เบาพื้นเล่า
โอ้นอนแล้วนอน
<laughs> นอนละติ
นอนแล้ว
มีรถเข็น หรือว่า
เออ เออ
อันเนี่ยรถอัน
เออแล้วรถเขาพี่อยู่
เออรถเข็นของ
เออรถแจ้เขานี่รถแจ้เขานี่
รถแก้เขาเนี่ย
เออรถแจ้งเอา
ไปฮอดปั๊บเราไปนอนโล่งมันบ่ล่ะ
<laughs> รถแจ้เขา เออเออเออ้
โอ ยจักสิยั่งฮอด
ป่วยห่มผ้าติห่มผ้าทำท่าห่มผ้าติ
ก็ห่มผ้าหนาวสั่นมักๆนี่ล่ะ
ห่มผ้าหนาวสั่นวัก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 ติ
เออ ผู้นั้นก็มายามผู้นี้ก็มายาม
อืมอืมอืม เออ
เอาของฝากของต้อนมาแต่ละคนนี่ต้องหาแนวเล่น
เออ เออ
อันนี้แหละสำคัญคือตอนของฝากนี่แต่ละคนนี่มันสิห้าตอนนี้ได้ป่ะเนี่ย
อืม เออ
หลังจากกินยาหรือกินอาหารลงไปแล้วนี่เรา
แต่ละคน
เออ
ซักเลย
เออ
โอ้ยบ่ไหวไปเอาพาเราไปหาหมอ
เออ
พอจะได้ยินว่าพาเราไปหาหมอเท่านั้นล่ะ
ไอ้จืดเออ
หมอมาแล้
<laughs> นี่เนี่ย
วเนี่ย ผู้ใดเป็น
ผมก็จะได้เออเออ
หีหนัง
บ่แม่นต้องให้คนไปหาก่อนอย่าฟ้าวมาแม่ล่ะ
บ่ได้แม่ถ้าไปหานี่มันจงใจที่ไปดึงออกมาเด้
แม่นบ่
พี่จะโสกันเลยว่าโอ้ยเราคือสิบ่ยืนบ่ยาวแล้วล่ะ
หมอมาโดยอัตโนมัติเลย
<laughs>
คือบอกเราไปหาหมอซำนั่นน่ะ
เออเท่านั้นล่ะ
เออเออ
คนสิฮู้เลยว่าพาเรา
หมอเลยมาเลยมันบ่บ่ได้เว้า
หมอมารอดเลยดิ
ไอ้จืดมาเลยป่ะ
หมอมาจะไสมาจากโรงพยาบาลนั่นเขาก็ว่าเขาเล่นแสงก็ว่านั่น
เออ
เอ้าหมอเคยรักษาคนป่วยอยู่ติมีคนไปถามมีเคยไปรักษาคนป่วยอยู่
อืม เออ เดี๋ยวตรวจเช็คร่างกายก่อน
ตรวจ รักษามาจากคนแล้ว10 คน20 คนหมดแล้วเป็นไงล่ะตายเบิดไปให้ลุกเลยมาเนี่ย
เออ <laughs>
ให้เราลุกเนี่ย
แล้วลูกนี้
ที่ไปตายเลยนะ
เอาบ่ ฮะบ่ตรวจเช็คร่างกายบ่
ยังบ่ทันได้ฮอด
ติ
เราเห็นหมอเรายานหมอเรา
อืม
แล้วยาหมอ
ลุกเลยอาการ
โอ
ได้ยินคำว่า
้
อันมีครูถาม ว่าเคยรักษาคนป่วยบ่เคยเมื่อวานนี่ไปรักษาคนป่วยอยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้เขาว่าไป
อืม อืม
เป็นไงล่ะ
ถ่ายเพื่อติ
อืม
ตายเบิดว่าซั่น
<laughs>
ผู้ได้ยินนี่ผู้ป่วยได้ยินว่าตายแล้วลุกแล่นนะ
ผู้ป่วยยิน
เออลูกเล่นเลย
เศร้ากันไว้ดึงไว้อย่างนี้นะ
<laughs>
เออมวน
อันนี้บ่ได้เช็คกันบ่บ่ได้ตรวจเช็คร่างกายบ่ได้หาสายอันนั้นมา
ตรวจเบิดคือเก่าเอามาฮอดแล้วก็ตรวจทันทีล่ะว่าซั่นก็
เนี่ยแนวตรวจ
เออเออ
หมอก็เศร้าหาละบาด
เห็นว่า แนวตรวจเล่าเลยเดี๋ยวนี้ที่ข่อยหัวเรียกให้
เออ
เป็นจะแล้วง่ายบ่หมอคนสิลุกแล้วคนป่วยได้ลุกขึ้นมาถามเป็นจะแล้วง่ายบ่
เออ คนก็ได้หัวขวนเลาอยู่วงใหญ่อยู่เสียงอีสานก็ญ้อนอันนี้ล่ะญ้อนใส่ชุดพยาบาลตรวจเช็กร่างกายนี่ล่ะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ หมอมาแล้วหมอต้องรักษาแหละว่าจะ
เออ
ก็เศร้าตัวเศร้าหานี่มันได้อยู่แล้ว
อืม
เศร้าหาหูฟังหรือว่าเศร้าหาเข็มฉีดยา
อืม
ถ้าอุปกรณ์
อันนี้โสกันซะเกิน
อันนี้คือเป็นโค้ง
คือ
เออโสกันซะเกินแต่ว่า
คิดว่ามีความรู้สึกจังไดสมมุติว่าคนถามว่า คนสิบอกว่าอู้
เอาจมูกก็มาเล่น
เออ
มันคนละอย่างเลย
บ่ที่ยองที่มีสิ่งที่ดัดแปลงอิหยังนะจากที่เคยเรียนมาบ่
มี
เราก็ต้องดัดออกไปซะก่อนเราก็อย่าเอานำเพิ่นหลาย
แต่ภาพเก่าๆผู้เพิ่นอยากเห็นเด้ภาพเก่าๆที่เพิ่นอยากเห็น
เออ อืม
แม่นต้องข้อยก็
เออ
อืม
สิหาเด้คันว่าเก่าๆนี่
เพราะว่าผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่ มันต้องมีเด้คนที่ว่า เอ้ยคิด
เออว่า
มีอยู่แล้ว
ยังบ่ออกไปเรียนไสก็เรียนคือเก่าจังซี้
มี มี
เออ
คือความเรียกร้องของคนอยากดูพยาบาลนี่
อยู่แล้ว
อืมเนาะคันว่ายาย
อืม
ออกไปว่าจะเป็น
จื้นเนาะ
เอาจังข่อยก็อยากเบิ่ง
พยาบาลได้ค่ะว่าดีค่ะมันได้ยัง
เออ
ถ้าคุณไม่แสดงออก
เออ
เออ
พยาบาลคนที่พยาบาลคนนี้เนี่ยคือเขาเล่นอะไรล่ะ
เออ
อืม
เช่าหามันก็ต้องเป็นงอยเด้พยาบาลจะจืนเป็นงอยเนี่ย
แม่นๆๆ อืมแม่น
อืม
แต่ว่ารอบนี้เจ้าต้องมีผู้ช่วยพยาบาล
มี
เอาอีปุ้งคือ
เอิ้นเอานั่นเอิ้นเอาอันนี้
เอาอีปุ้งคือช่วยพยาบาลเจ้า
บางเทื่อ เอาหูฟังมาให้แน่ว่าซั่น
เออๆเออ
เพิ่นก็อาจสิเอาซาเบ้ามาใส่
ต้องใส่ชุดพยาบาลสองคนติ
แม่นให้เป็นผู้ช่วยพยาบาลแต่งตัวคือกันเล่า
ผู้ช่วย
เอ
เลยเป็นผู้ช่วยเล่านะ
อๆย่างคือกันบ่
ว่าแต่มันสิสไตล์ของมันเหรอบัดนี้สไตล์ผู้ช่วยก็เรื่องของผู้ช่วยเหรอ
ถ้ายังคือกันนี่มันสิเป็น
แม่น
ตลกทับ
แม่น
บ่แม่นเอกลักษณ์ไผ
สไตล์ไผ
บ่แม่นเอกลักษณ์แม่ยายจื้นแม่นบ่
สไตล์ผู้ช่วยก็คือสไตล์ผู้ช่วยเลย
นอกจากผู้ช่วยนี่สิยอดเอาจังสิห้า
แม่น
คือผู้เล่นนี่เล่นอยู่ตลอดแม่นบ่ล่ะ
เออ
บัดนี้ ผู้ช่วยดีๆนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่า
ทำท่าสอนติ
พอตั้งแต่มาเหยียบห้อยไหม
เออ
อ๋อเหยียบห้อยหมอก็จะเป็นคือหมอเนี่ย
นั่นล่ะ
คือให้หยอดเอาบ่ต้องเฮ็ด
แม่นมันได้
เออ
มันสิทับกัน
เออๆๆ
คือให้มีตัวเล่นแล้วก็ตัวลอย
เออเออ
ม่วนอยู่ดอก
ร้อยเฮ็ดน้อยๆ
แม่
อืม
อีปุ้งมันคือผู้ช่วยเจ้าเพราะว่าผู้ช่วยเจ้าน้ำบ่อาบก็เจ้าก็สิว่ามันอาบน้ำมื้อเดียววันน่ะ
<chuckles> โอ้แต่ฟังก็เป็นตาอยากหัวดอกพี่น้อง แต่ฟังแล้วเว้าก็เป็นตาอยากหัวเหรอ
อีผู้ช่วยพยาบาล เอกลักษณ์ของมันเด้
บอกมันมีร่องไว้อยู่ให้เล่นตัวนี้ให้มันลง
อืม อันนี้เราสู้กันไว้ก่อน
ครับ
เว้าตัวกัน
สู้กันไว้ก่อนแต่ว่าฮอดมื้อเราจั่งหามุกมาเล่น
ครับ ต้องนั่งคุยกันผู้ใดรับผิดชอบอันใด
เออ แม่นๆๆ
เอา
<laughs>
มันหอกกันแท้ไปดิ
แต่ว่าบัดนี้เขาสิได้ผัวบ่
กลัวแล้ว
ว่าคิดว่า
เออ ขั้นตอนต่อไปเอา
ตรวจหน้าตรวจหลังเนาะ
เดี๋ยวนี้แหมเดี๋ยวนี้เขาสิได้ผัวบ่ลิงเขา
จับตีน
เอาขั้นตอนต่อไปเว้ากันอีกบัดนี้โสเลี้ยงลิงอีกบัดนี้ลิงลุกขึ้นแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดป่
เจ้า
วยแล้วดีแล้วนี่
ไปถามหาลูกสาวเจ้าเสียไป
ว่าเห็น
บ่
เข็มฉีดยาแล้ว
ติ
มันต้องมีเข็มฉีดยา
โอ้ๆๆๆอุปกรณ์
เห็นเข็มฉีดยาก็ลูกแลนเลยนะ
อุปกรณ์การแสดงก็เจ้าก็ต้องเตรียมมา
แมน
อื
แล้วลูกแลนปั๊บสิเอ้า
ม <clears throat>
จะเอาใส่ยาแล้วก็คือบ่ได้ฉีดน้ำก้นเลยมึงสิอยู่ไสกูสิฉีดนี่มันม่วนนั่นน่ะนะ
เงินในรถเรา
เออๆๆนี่ๆรถลาวนั่นๆๆรถลาว <chuckles> รถแก่ข้าว
มึงสิ นี่ละเอาตัวนี้ก็ออกไป มึงสิอยู่ไส มาฉีดยาเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
<laughs> เออบ่ธรรมดา
แลนน้ำก้นมานั่นคือหมองม่วนมัน
<chuckles>
นี่แหละเรายังส่งคือนี่
เออ เออๆๆๆแม่นเดะเนาะ
ส่งคือกัน คือแล้วคือว่า แม่น
ต้องหามุกมาอีกขั้นตอนต่อไปบัดนี้
โอ้ยตั้งแต่จับเรานางขึ้นมานี่หมอซ่องหน้าซ่องหลังนี่
อืม
เออ
เออ
ไปจากหัวแล้ว
ข่อยบ่เคยรัก ข่อยเคยรักษาแต่คนป่วย
เออ
<chuckles>
ผมก็หาลิง
ข่อยบ่เคยรักษาลิงป่วย
นั่นแหละบางทีแล้วบาง
สิใช้ยาถือบ่น้อบาด
เออสิ่งนี้บางทีจัดยาใช้ลิงกับคนเนี่ย
เออเออ <laughs> บัดนี้
โอ้ยได้ฮะแท้
อันยาลิงกับยาคนนี่สิเป็นแบบใดว่าไปอีกติบัดนี้
โอ้ย
ยาคนกับยาลิงใส่นำกันบ่ได้ดิ
บ่ได้เลยใส่มันบ่ได้
เออหันแล้วนี่ก็หัวไปอีกเด้บัดนี้ห้าไปอีกเด้
ว่าบัดนี้ยายจืดแล้วก็สิบอกว่าผู้เจ้าพยาบาลเอายาคนมาเอายาลิง
อย่า
ไอ้นี่ก็โจกหาอยู่ นี่มันก็ไปจังซี่ล่ะ
<clears throat> เออ
พ่วงมันไปแล้ว
เนาะ แต่ยาคนกับยาลิงนี่ก็คนละแบบอีกห้าไปอย่างหนึงอีกเด้บัดนี้
ว่าแยกแยะแล้วเนาะบัดนี้
ฉีดให้สัตว์กับฉีดให้คนคือกันนี่
เออ สัตว์กับคนคนละอย่างเด้
มันยังหยิบหลอดพิษมาบัดนี้เอายาคนมาฉีดลิงเลย
<laughs>
ฉีดแล้วเป็นไรเข้าไปก็ได้
มันไงลิงคิดได้จังไดวะ <laughs>
เออ ฉีดเลยหนีเลยว่ะฉีดเลยหนีเลย
ฉีดแล้วเป็นร้อยเข้าไปร้อย
เออ เออ <laughs>
เอาอีหลีเนี่ยข่อยขึ้นเลยยายข่อยเหลียวเห็นยายจืนข่อยวาดภาพโค้งตลกต่อไปเห็นเลยเหลียวเห็นเลย
เออ เออ เออเออหลายคนหลายหลายคนหลายคิด
มันบ่เห็นเล ย
เพราะว่าคือหนึ่งยายจืนเล่าอัจฉริยะ
หลายหลายนั่น จังมาปรึกษากัน
อยู่แล้วเรื่องนี้เพราะว่าคันเรามองออก
ผู้ใดก็ว่า
เออ
สารพันแน่มื้อคืนก็บอกได้
อืม
ลองสารพันให้ฟังแน่
คน
อืม
อันนี้มันกระโดนเนาะ
เออเล่นเป็นหมอให้เฟืองแน่
เออเออเออคันว่าเอกลักษณ์แม่ยายจื้นเขารู้จักมาประมาณนี้
มันต่างคนที่ต่างมัน ครับมันคน มันหลายเฮา
บ่เรื่องในโทรศัพท์คอมเมนต์มีอยู่แล้วแต่ว่าบ่เรื่องสู้ปัญหานี่เฮียรับรองว่าหัว
เออ อืม
คอมเมนต์ตีน่ะมันมีอยู่แล้วล่ะทุกเรื่องแหละคนน่ะ
อันมาสามงานนี่เจ้าเรียนเอกลักษณ์ของเจ้านี่คือ
ทุ่มเทครับ
ทีมงานสาวน้อยนี่คนได้ห้าบ่ได้ห้าหลายบ่
ห่วย
<coughs> หมายถึงจักเปอร์เซ็นต์เอา
เอา 80% ไป
คิดว่านะ
ตาม
ครับ
ที่มาอยู่สาวน้อยเนี่ย
ครับสามมือมานี่
สามมือมานี่
ได้ยินเสียงห้า
เออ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 
ช่วงเขาหามนั่นแหละ ช่วงเขาหามให้รุดมือล่ะโยนหน้าโยนหลังนั่นแหละ
โอ้ติ
ครับ
อืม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 
มันคนมันคือทุ่มเทคักแท้บ่เจ็บทิ้งติ
<laughs>
เพิ่นให้ค่าตัวหลายปานใดคือทุ่มเท จะเมื่อคืนผมเลยว่าโอ้ยเรื่องค่าตัวเพิ่นบ่ทันได้เว้าดอกเพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นเบิ่งอัน
กับอัน <coughs> ความสามารถ
ความสามารถก่อน
เออเออเออเอา
ประมาณบอก
ตอนที่เจ้าอยู่
ป้า
รอบสองเลยเด้นี่
<chuckles> เดี๋ยวมันทันถึงเวลามันทันถึงเวลา
ได้จืนอะไรเสียผ้าเจ้าหรือเจ้าในเครื่องอะไรไปน้ำกันเจ้าเงาไปน้ำนั้นผมยายแหลม
เออ
กับลุงไปแล้วแล้วเขาเจ้าแล้วแล้ว
อันเสื้อผ้าบ่แล้วไปเสื้อผ้าอยู่เฮือนพุ่นดินี่แต่เสื้อผ้าเติมนี่นี่
สิไป เออเอามาชุดเดียวสองชุดนี่ติ
เอ้า ก็ยังเว้าแล้วเนาะ
<laughs>
ไม่แต่สิแบบมาเติมอีกเสียเดี๋ยวนี้
โอ้พะนะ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 
ครูเอฝากดูแลน้องๆด้วยนะ
เอา
พักแรม
บัดนี้พี่น้อง สมควรแก่เวลาเด้บัดนี้ยายจื้นเราก็สิไป
สมควรแล้วนะ
หนุ่มโจสิพาไป <coughs> สิพาไปบุกบ้านยายจื้นพะนะ
พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
ตอนนี้คือเว้านัวหัวม่วนอยู่หม่องนี้ แต่ว่าบัดนี้หนุ่มโจสิพาไปบุกบ้านยายจื้น เพิ่นสิไปบุกฮอดไสกะ โปรดติดตามตอนต่อไปช่องใหญ่ ช่องหลัก สาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจยมนินทร์ อันนี้คุณแม่สุภาพค่ะ
ไปถามใครหรอก ถ้าจะนะออกนอนป่วยอยู่หั่นนะ
ให้ลาวป่วยอยู่หั่นล่ะ
เนี่ย แต่ที่ว่าแม่บ่มาถามเขาลูก
ลิงกับลิงก็อยู่สวนลิงนั่นล่ะ
<laughs>
มีแต่เจ้าละว่า
กำลังใจแล้วเนี่ย
ผู้อื่นว่าลาวบ่ได้ดอก ลาวเครียด
ทั่วโลกอยู่บนนี้เจ้า
<laughs>
ไปถามมันเนี่ยป่วย
เออ อันนี้บ่แม่น ยามถามก็สิไปถามให้นอนพักผ่อนก่อน
เออ ตอนนี้เรานอน
เออ ให้เราพักผ่อน เดี๋ยวเราเครียดอีกเด้บัดนี้
พูดละจักหน่อยไปนำกัน
คนกำลังนอนมากกว่านี้ยัง
แม่น หวังดีกลับเป็นหวังร้ายอีกเด้บัดนี้
จักหน่อยเจ้าก็ได้ถามว่าไปนำกันนี่ เฮาสิไปนำกันสามคันนี่
เออ เออ เออ
ไปบ้านยายจื้น ไปบ้านยายจื้น
ไป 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 เอา โอเค โอเค เอา
ไปนำกันเด้อ จะไปถามข่าวเราอยู่พุ่น
ค่ะ ให้เราไปซะก่อนจังสิถามข่าวเราตอนเรานอน ให้เรานอนซะเกิน เราสิเครียดอีกล่ะ เราสิสูน นอน เออ คันนอนนี่มันรบกวนอีก สิสูนอีกล่ะ แม่นบ่
แม่น
เอาบัดนี้ เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ตอนนี้แม่สุภาพไปแล้วเด้อบัดนี้
ไปไส
เอา ก็สิไปนี่ล่ะ ไปนำกันนี่ล่ะ
โอเค
เอา โพดโพ เอา โพดโพบักโม่บักแตงบัดนี้
เอา โพดโพ
โพดโพ บักโม่บักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ อาปากเว้ย
เอาฝากช่องยายจื้นลำเพลินออฟฟิเชียลนำเด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามเลย
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วย
ฮะ
เลือดไหลวันนี้เปิด 30,000 นี่ไหม
กดติดตามอะไรเลย
มึงดู มึงดู มึงดูพี่น้อง
9,000 9,400
ปาด
บ่ธรรมดา ตัวนี้
9,400 แม่ มื้อนี้หมื่นกว่าแล้ว
โพดแล้ว โพดแล้ว โพดแล้ว
โพด 10,500 ได้ไหม
เออ คนดังเนาะ บ่ธรรมดา เอา
อัน
แต่ละคลิป
ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ
คนเบิ่ง 2-3 หมื่น